เข้าเบ้าตา
คุณนึกว่าอะไร พวกขี้ข้า ไม่มองดูสารลูกตัวเองกันบ้างเลย ว่ามึงเปรียบเสมือนอะไร และลูกกูเปรียบเสมือนอะไร มึงก็เหมือนกาดำที่ต่ำสักลูกกูเว้ยเปรียบเสมือนหงส์งามเด่นเป็นสง่า อย่างพวกมึงอะเหรออย่ามาคิดเลยมีวาสนาจะมาเป็นผัวลูกกูไอ้พวกเด็กวัดเด็กวานอนศาลาห่มผ้าผีมีเมียหมา
คุณนาย
ทำไม
จะจะดูถูกอะไรก็ดูถูกไปอย่าไอ้ว่าแล้วไอ้ นอนสลาห่มผ้าผีฉันไม่เคืองอะ ฉันเคืองจังเลยไอ้มีเมียหมาเนี่ยชอบเอามาพูดหาว่าเด็กวัดมีเมียหมาฉันไม่เคยมีเมียหมา
ทำไม แล้วไม่มีอะไร
มีเมียแมว
นี่ตบ
ที่วัดไม่เลี้ยงหมา
ไอ้ลอย มึงน่าจะตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาตัวเองซะบ้างนะ ว่ามึงเป็นแค่เด็กวัดเด็กวา มึงจะมีปัญญามาเลี้ยงลูกกูเหรอ โถ่ยแม้แต่รองเท้าข้างหนึ่งของลูกกูอ่ะมึงยังไม่มีปัญญาซื้อเลยไอ้กระจอกอย่างมึงอ่ะ เฮ้อจำไว้ด้วย
ผมรักกุหลาบจริงๆนะแม่
มึงมาเอาความรักจริงๆเข้าไปได้ไหมคนอย่างกูเนี่ยนะ จะให้ลูกกูมีผัวแล้วก็โน่นไว้ต้องพวกเศรษฐีมีเงินโน่นไม่ใช่กระจอกพวกมึงหากินเป็นวันหนึ่งแม้แต่จะกินยังไม่มีจะกินยังอาศัยวัดกินอยู่เลยแหมจะเอะหน้ามาขอลูกกูไอ้ลอยอย่าว่าแต่ชาตินี้เลยนะมึงอ่ะไม่ว่าเป็นชาติไหนก็แล้วแต่มึงไม่มีโอกาสได้เป็นผัวลูกกูโน่นประตูไป
ยากสไลด์ลอยเอ้ย
ทำไงเนี่ยเพื่อน
ยากซะแล้วแผนแรกไม่สำเร็จไม่เป็นไรยังมีแผนสอง แต่หากว่ามาทางตรงอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม ไปทางอ้อมไปเข้าถึงลูกเลย ไปบอกเลยว่ามึงรักเขาชอบเขา
ให้กูไปบอกกุหลาบ
เออ
โหมึง ขอบใจมากเพื่อน
แม่
ขอบใจมาก
คงจะนับถือกูน่าดู
ขอบใจมากมีมึงคนเดียวที่เป็นกำลังใจกู
เออ เอาเลย
ในเมื่อแม่ไม่รัก
ใช่ใช่
เขาว่าตื้อเท่านั้น
เออนี่ของโลก
ที่ครองโลก
อ่ะ
ถ้าฉะนั้นแล้วก็ กุหลาบไปวะ
กุหลาบไปเที่ยวงานวัด
ไป
ไปดักเจ้ากุหลาบไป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 
ไปไปเพื่อน ไปเร็วไป
ไปเร็วกุหลาบเร็วเดี๋ยวไม่ทันนะเดี๋ยวไม่ทันลำวง
จ้าเอ๋
ไอ้
อ่า
อ้า วพี่ลอย
ดีจ้ะ
ลอยเฮ้ยไอ้ลอย
แย้ม
จ๋าพี่
สวยจริงๆนะเนี่ยวันเนี้ย
ถามจริง
แย้มใส่สบายสวยมาก
เฮ้ยพี่ลอย
แย้มทัดดอกไม้สีขาวก็สวย
ไอ้ พี่ลอยอะอย่าชมน้องสิ
แย้มนุ่งผ้าลายสวยด้วย
พี่ลอย
เสื้อ กระบอกแขนยาวสีขาว
พี่ลอยสรุปแล้วแย้มใช่ไหม
กุหลาบ
ทางนู้นนะสวยทางเนี้ยศพขึ้นอืด
ปากเสียตลอดเลย
ปากเสียแต่ก็รัก
อืม
เอาอาหารมาให้
เขาเอาอะไรมาให้
นี่ไงของชอบ
ว้ายไม่ใช่ช้างนะ
นี่ปกติเอาอ้อยมาด้วยวันนี้ไม่ได้เอามา
พี่ อย่ามาว่าน้องอย่างนี้
รัก ยังไงก็ยังรักเหมือนเดิม
อุ้ย เจอกี่ครั้งกี่ครั้งก็พูดอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
ชมชม
แต่ว่า จะจะพูดไปก็อายเออจะคนรักไงโอ้สวยสิมันรู้จะพูดยังไงร้องเพลงใช่ไหม
อาย สวยไหมสวยไหม ร้องเพลง เออ
จะเขินทำไมเนี่ย
สวยจนล้นไปคนเอามาจากไหนนี่เธอคนหรือหมีควาย
พี่
โอ้โหนี่ขนาดแค่ผักนะเนี่ย
พี่ น้องเป็นคน
โอ้ยใจหายแวบเลยโอ้
พี่
ฮะ
แย้มเป็นคน
เหยากันเล่นเหยากัน
พี่อย่าชมน้องบ่อยได้ป้า
ไม่กล้า
นี่ ผู้หญิงอ่ะ
ทำไมคะ
เขาเก็บกิริยามึงเชื่อกูไอ้พวดเพื่อน
เอาใหม่เออเออ
จริงๆมึงทำตามกูบอกรักเขา
ไอ้ลอยมึงจะสอนกูเหรอเพื่อน
กูดู
เหรอ
เออ
ได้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 
ในหนังสือใบลาน
เออนั่น ไปลาสมัยก่อนเอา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 
เออ วิธีจีบผู้หญิงนี่
เอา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 
มึงเข้าไปเลย
เข้าไปนะ
พูดตามกูนะ
เออเออเออ
แย้มจ๋า
แย้มจ๋า
เฮ้ยทำไมคะพี่
แย้มสวยเสียจริงๆ
แย้มสวยเสียจริง
โอ้ย
พี่บอกตรงๆเลย
ๆพี่บอกตรงๆเลย
ทำไมคะพี่ขา
ว่าพี่หยอยรักแย้ม
ว่าพี่หยอยรักแย้ม
อุ้ย พี่มาพูดอย่างเงี้ยแย้มไม่เชื่อหรอก
จะมีสิ่งใดที่ให้พี่พิสูจน์ได้
จะมีสิ่งใดพี่พิสูจน์ได้
พี่จะให้พี่จะเอ้ยพี่จะให้น้องทำอะไรล่ะ
ถ้าไม่งั้นแล้วก็
ถ้าไม่งั้นแล้วก็
ข้าเจ้าไม่เชื่อ
ถ้าหากว่าเจ้าไม่เชื่อ
เจ้าผลักพี่ก็ได้
เจ้าลองผลักพี่ก็ได้
ว้าย พี่แยมทำไม่ได้ แยมทำไม่ได้
ผลักพี่สิ
ผลักพี่สิ
อุ้ยแยมทำไม่ได้
ผลักพี่สิน้อง
ผลักพี่สิน้อง
อุ้ยแยมทำไม่ได้พี่
ผลักพี่สิ
แยมทำไม่ได้จริงๆ
ทางนู้น ทางนู้น แย้มเชื่อหรือยัง
อุ้ย
แย้มเชื่อหรือยัง
แยมยังไม่เชื่อ
แย้มไม่เชื่อ
ถ้าแย้มไม่เชื่อ
แย้มตบหน้าพี่สิ
ทำไม อุ้ย
พิสูจน์พิสูจน์
แย้มตบหน้าพี่สิ
อุ้ยโอ้ยแยมทำพี่ไม่ได้
นั่งลงไปคุกเข่า ตบพี่สิ
นั่ง ตบพี่สิ
เพื่อพิสูจน์ความรัก
เพื่อพิสูจน์ความรัก
แยมทำไม่ได้จริงพี่
ตบสิ
ตบสิ
โอ้ยแยมทำไม่ได้ ทำไม่ได้จริงอ่ะ
แย้มเชื่อหรือไม่
ทำไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
แย้มเชื่อหรือไม่
นู่น นู่น
มันจะดีนะ
แย้มเชื่อไหม
แย้มเชื่อไหม
นั่งคุกเข่าคานให้ดี
แยมก็ยังไม่เชื่อพี่
ถ้าแย้มไม่เชื่อ
ถ้าแย้มไม่เชื่อ
ทำไมอะคะพี่
ถีบพี่สิ
อุ้ย
มันจะดีเหรอ
ดีสิ
ถ้าแย้มไม่เชื่อพี่
ทำไมคะพี่
ถีบพี่สิ
อุ้ยแยมทำไม่ได้
ถีบพี่เถิด
ถีบพี่เถิด
เพื่อพิสูจน์ความรัก
แยมทำไม่ได้
เพื่อพิสูจน์ความรัก
พี่รักเธอ
แยมทำไม่ได้
ถีบพี่สิ
สะใจมึงหรือยัง
โอ้เพื่อน
ทำไม่ได้เหรอเนี่ย
ทำไม่ได
โอ้โห
้
ทำไม่ได้ยังกระเด็นไปขนาดนั้นเลยเนี่ย
เขาเขาเชื่อแล้ว
เชื่อแล้วใช่ไหมแหมถ้าไม่เชื่อเนี่ยกูถึงก็หัวล้างข้างแตกกันเลยนะเพื่อน
เออ
เจอแล้ว มึงต้องบอกความในใจ
บอกเลยนะ
เออต้องบอกไปด้วยความจริง
กุหลาบจ๋า
กี่ครั้งแล้วไม่เคยเจียมกะลาหัวเลย
ฉันรักเธอสามคำ
เนี่ยไม่ไม่กี่คำเองฉันรักเธอเออ
รักฉันรักเธอ ฮึบ
เออเอาทำอะไรเนี่ย ฮึบอะไร อ๋อเป็นเขาเรียกว่ากำลังภายในใช่ไหมเออเออลองดู
กุหลาบจ๋า
ทำไม
กินน้ำหรือยังจ๊ะ
ตื่นมาฉันก็กินตั้งแต่เช้าแล้ว
ไอ้ร้อยบ้านเขามีอันจะกินเขามีอยู่แล้วแล้วก็ต้องกินอยู่แล้วน้ำน่ะ
ใหม่เอาใหม่ใหม่
เออสามคำท่องไว้ในใจเออไม่อยากรักเนี่ยฉันรักเธอเนี่ย
สามคำฉันรักเธอ ฮึบ
นั่นสิ อืม
เป็นอะไร
กุหลาบจ๋า
อืม
กินข้าวหรือยังจ๊ะ
โอ้โห ไอ้ร้อย มึงนี่มันตกสลัมหมาซะมึงเนี่ย
มึงพูดอะไรไหมล่ะ
ได้
อ่าเอาเลย
เนี่ย ฉันรักเธอสามคำเลยมากูจะเป็นตัวแทนให้มึงดู
เออ อ่า
กุหลาบจ๋า
ทำไม
เข้าห้องน้ำยังจ๋า
นึกว่าจะดีกับกู กุหลาบ พี่ลอยคนเนี้ย บอกกุหลาบตรงๆเลยว่า พี่ลอย รักกุหลาบ
พี่ลอย
ลอย ไม่มีไอ
ฉันนี่บอกกี่ครั้งกี่ครั้งนะพี่ก็ไม่เคยจำเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ว่าพี่นี่เป็นใคร แล้วฉันนี่เป็นใคร หัดเจียมตัวซะบ้าง ว่างๆเนี่ยกลับไปที่วัดนั่น ไปตักน้ำสกโลกชะโงกดูเงาตัวเองซะบ้าง พี่มันก็แค่ไอเด็กวัดจนๆที่กินข้าวก้นบาตรพระไปวันๆ <laughs> ลี่อาจอย่างนั้นเหรอ จำซะนะจำใส่สมองแล้วก็จำใส่ใจด้วย แล้วก็ฟังคำฉันไว้ให้ดี ว่าฉันอีกุหลาบเนี่ย ไม่มีวันเอาไอ้เด็กวัดอย่างพี่เนี่ยมาทำผัวหรอก
กุหลาบ กุหลาบมันแรงไปหรือเปล่า
ก็บอกอีกครั้งไม่เคยจำไง กลับไป ตักน้ำใส่กะโหลก แล้วชะโงกมองดูเงา มึงมันแค่ดิน อย่าลี้มองดาว จงอย่ามากล่าว ฟังกล่อย กูพลิงพลาว เปรียบดังเพชร อย่างมึง แค่เศษ ของพลอยจำสกลาหัวไว้ด้วย
จบกันเลยลอยเอ้ย
สิ้นคำดูถูก โถลูกคู่ชาย มันอายแสนอายเพื่อนเอ่ย
อืม
ไม่ลดละ ยังรักอยู่เลย ที่เขา มาเอ่ยน้ำถอย โอวาสนา ชะตาชีวิต มันมาผิด เป็นลูกของพระ เขาขีดเอาไว้ ไม่มีจังหวะ เธอมายาม มิใช่น้อย มันผิดหรือไร ที่เป็นเด็กวัด หรือที่ชาติตระกูล คงไม่มีบุญ ฟังอธิบาย คิดแล้วใจหาย ละหอย อนาถจิต โออนิจจา โควาสนา ไอ้ลอย
ทำใจเพื่อน ผู้หญิงไม่ไร้เด้อใบพุทรา ผู้หญิงมีตั้งเยอะแยะ
เฮ้ย
ไม่พี่
มีสาวใหม่
ไอชาติ นี่มึงเห็นหรือเปล่าวะ กิริยาท่าทางไอ้ลอย เมื่อครู่นี้
ทำไมพี่
มึงเห็นไหม
ฉันเห็นอยู่เต็มสองตา
อ้าว ก็ กิริยาท่าทางมันขายหมาบ้านเราเลย
คล้ายหมาบ้านพี่
ก็เออสิวะ
พี่พูดงี้หมายความว่าไงอะพี่
เอาไอ้ชาติ
ใจเย็น
นี่เองไม่รู้ได้ยังไง หมา บ้านเรา
อ่ะฮะ
เดี๋ยวนี้คอมันเคล็ด
คอมันเคล็ด
เพราะมันคอยแต่จะแหงนมองฟ้า
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ซึ่งไม่ยอม รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ อ้าว ไอ้ลอย
ไม่เป็นไรเพื่อน ได้ยินที่เจ้าพูดเพื่อนรัก
อย่าไปฟังมันเลย คิดซะว่า
ขอโทษด้วยเพื่อน คือเมื่อสักครู่นี้ อาจจะเอ่ยอะไรไป ด้วยคำไม่สุภาพ ไอ้ลอย
เราไม่ถือเพื่อนหรอกเพื่อนรัก
เราคนบ้านเดียวกัน ข้านับถือน้ำใจเอง ขนาดเป็นแค่เด็กวัดเด็กวา นอนศาลาห่มผ้าผี ยังคิดใฝ่สูงเกินศักดิ์ใฝ่รักเกินตัว เฮ้ย กูได้ยิน เอาอย่างนี้ ในฐานะเราคนบ้านเดียวกัน หากวันหนึ่งข้างหน้าเอ็งต้องการสิ่งใด ขาดเหลืออะไร มาบอกข้าไอ้ชิดข้ายินดีจะช่วยเหลือ ดูสิไอ้ลอยเอ้ย
ขอบน้ำใจเพื่อน
แม้แต่เสื้อผ้าที่ใส่ก็ขาดลุ่งลิ่ง
ที่บ้านพี่เสื้อตั้งเยอะแยะ
แต่ยังมีหน้ามา
นี่ก็เพื่อนพี่เสื้อเก่าๆในบ้านมีตั้งเยอะฉันเห็นอยู่สภาพดีกว่านี้ตั้งเยอะเอามาให้มันสักตัวสองตัวสิพี่ไหนๆก็เพื่อนกันทั้งนั้น
เออ
เออแค่นี้ก็พอแล้วกูไม่ได้แก้ผ้าเดินซะหน่อย
อย่าลืมนะเพื่อน
มีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้เว้ยเพื่อน
ขอบใจ
ใช้สติ
ขอบใจด้วยชาติในความหวังดีถ้ามันมีมากมายก็เก็บไว้ใส่เพื่อน
เออ
ถ้าขาดเหลืออะไรก็ไปหาข้าเพราะคนอย่างข้าไอ้ชิดไม่ว่าผู้หญิงคนไหนก็คงต้องการอยากที่จะมาเป็นเมียไม่ใช่ไปเป็นเมียของไอ้เด็กวัดเด็กวานอนศาลาห่มผ้าผีอย่าลืมนะเพื่อนถ้าขาดเหลือไปหาข้าได้ข้ารอ
ขอบใจ
<laughs>
ขอบใจมากเจ้าชิดไม่เป็นไร
อย่าไปฟังมันเลยคำดูถูกคนเราเนี่ยเขาว่ายิ่งดูถูกเราก็ยิ่งเข้มแข็งเพื่อนมึงอย่าไปอ่อนแอเออ
มีมึงคนเดียวที่เป็นกำลังใจ
ดีมาก
ไปกลับวัดดีกว่า
เออไปไป
เฮ้ยกุหลาบ
เดินดีๆสิ
เฮ้ยพี่ไม่เมานะ
โอ๊ยซับฉันอยู่แล้ว
โอ้ย โอ้ยกำลังมันเลยกุหลาบเมาไหมเนี่ย
เฮ้ยเพลงป้าเพลงป้าเพลงป้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เพลงปะเพลงปะ
ทำไม ทำไมคอพี่มันใหญ่จังวะ
เพลงปะเพลงปะ ไปไม่ใช่คอพี่
อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าท้องน้อยท้องน้อย
เอาคออยู่ไหนอ่ะ
ฮะเน่เน่เน่คอคอเออกุหลาบมามาเพลงปะเพลงปะ
เดี๋ยวนะ มามาลำเพลงลำลำไม่ฮะลาวสุขสุขนายยวนวิญญาอารมณ์
เฮ้เฮ้
นานา
เฮ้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 
ลมลูกพี่ลม
เฮ้
น้ำโลกสวงรักอนวนหมักไม่ดี
เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้
ป้า ป้าป้าแม่เอวได้อะเนี่ย
เฮ้ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยเอวดีเอวดี
พี่บอกแล้วไง ว่าอย่ามาพี่บอกแล้ว
เดี๋ยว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 
ว้าวเพลงปะเพลงปะ
แย้ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอมาเถียงปะอะไรเนี่ยสนุกอะไรกันมาเนี่ย
ปะ ปะ
สนุกค้างมาหรือไง
ปะเพลง โอ้ยพี่ลอยกำลังมันเลยพี่แทงป้าแทง
พี่
และอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ป้า อ้าว น้ำตาลพี่
โอ้ยทำไมมันหนักหนักหัวไปน่ะ
น้ำตาลนะแต่มันเป็นอย่างนี้
โอ้ยพี่กินแล้วไม่เมา
ไม่มากุหลาบ กุหลาบไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วน่ะ
กุหลาบ
นี่ ไปเต้นลำลำวงกันมาใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย
เลิกยังเลิกยัง
โอ้ยพี่เลิกแล้ว
สนุกอยู่ไหม
สนุกยังสนุกอยู่แต่ว่าจะกลับบ้านแล้วพี่
ลำวงงามนี้สุขีสม
เออแทง
เทงป้าเทงป้าเทงป้า
เอ้ยเอ้ย
นี่เอางี้
ว้า
แย้ม
จ๋าพี่จ๋า
เอวดีนะเนี่ย
ถ้าแย้มยังสนุกอยู่นะ
จ้า
ไปเที่ยวต่อ
จริงนะพี่
จริงเดี๋ยวกุหลาบพี่พาไปส่งเอง
พี่พี่รับปากแย้มแล้วนะ
รับปาก
นั้นแย้มฝากกุหลาบด้วยนะพี่นะ
ปะเทงปะเทงปะเทง
ปะเทงปะ เทงปะเทงปะเทงปะไป เทงปะเทงปะเทงไปแล้วนะพี่นะเทงปะเทงปะ
ไป ไปที่วัดไปวัด เออเคไม่ต้องห่วง
ไอ้แย้มอ่ะ
กุหลาบ ไปบ้านเร็ว
เอ้ย
กลับบ้าน
เอ้ย
ไปบ้าน
ใครมันน่ะ
ไปบ้านพี่พาไปส่ง
ไอ้
พี่พาไปส่ง
จำได้น่ะ
ไป
ไอ้ไอ้ลอยใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ยมันจับตัวยังไงวะ
เอานะมันอันตราย
เฮ้ยไอ้เด็กวัดนี่วะเนี่ย
อยู่กลางลุ่งกลางทาง เจ้าน่ะ ไปกินเหล้าเมาสุรามันไม่ดีนะน้องเอ้ย
ไอ้
ไปกลับบ้านไปพาไปส่งแม่ไป
ไม่ไป บอกว่าไม่ไป
ไปเถิดไปกลับบ้าน
เฮ้ย ไอ้
กลับบ้านไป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 
ไอ้ลอย ไม่เคยคิด สักนิดเดียวเออ ผู้เกี่ยวพัน ถูกข่มขืน ทรมานเออ ยแทบอยากตาย เหมือนผีซ้ำดำพลอยเออ ไอ้ลอยทำไอ้คนชั่ว มันใจดำเอ ง มันทำได้ ไม่จริง ทำไม
กุหลาบ
ออกไป
ฟังพี่
กูขยะแขยงมึง
ที่พี่ทำเจ้า พอพี่รักเจ้า พี่ไม่อยากเห็นเจ้าไปเป็นของคนอื่น กุหลาบ เชื่อพี่นะ พี่รักเจ้า
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าให้มึงหัดเจียมตัวซะบ้าง
แต่พี่รักเธอ เธอเป็นเมียพี่แล้วนะ
เป็นเมียมึงอย่างนั้นเหรอวะ พูดออกมาได้ยังไง กูสอนมึงกี่ครั้ง ให้มึงหัดเจียมตัว ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเอง มึงไม่เคยทำเลยใช่ไหม ฮะ ตอนนี้มึงคงจะดีใจสินะ ว่ามึงเนี่ยได้กู อีกุหลาบ ไปเป็นเมียของมึง แต่มึงจำคำกูไว้นะ ว่ากูอีกุหลาบ เกลียดมึงยังไง ทุกวันนี้กูก็ยังเกลียดอยู่ กูเคยมองมึงเป็นแค่ไอเด็กวัดจนๆนอนศาลาห่มผ้าผี กินข้าวก้นบาทพระไปวันๆสำหรับกูเว้ย มึง มึงก็แค่ไอเศษขยะ เศษสวะ หรือไม่ก็แค่ขยะเน่าๆ มึงจำคำกูไว้นะไอ้หลอย ถึงแม้ว่าวันนี้ มึงจะได้ตัวกูอีกกุหลาบ ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหน คนอย่างมึงก็ไม่มีวันได้ใจกู และกู ก็ไม่เอาไอ้เด็กวัดอย่างมึงมาทำผัว ช่างออกอุบาย ไอ้ชายชั่ว มึงมาทำตัว ต่ำช้า โถทำไม ถึงใจหมา
กุหลาบ
มึงแล้วชั่วช้าเกินชาย มาชิงความสวยความสาว กูต้อง
พี่รักเจ้ากุหลาบ
ก็ไปเกลียดมึง มาชิงความสวยความสาว กูต้องมีข้าวราคี มึงแสนระยำ มาย่ำยี ทำให้กูนี้ ไม่สดใส ต่อให้กูตาย ไปหลายร้อยปี ก็จะ ไม่มี อภัย มึงจำใส่กะลาหัวมึงไว้ว่าคนอย่างกู เกลียดขี้หน้ามึงแล้วมันมีทางเอามึงเป็นผัวแน่นอน
รัก แสนรัก สุดหักใจลา รักเธอเสียกว่าเหลือเกิน ขนาดนี้ทำไม โถใหญ่จึงเมิน มาห่างเหิน เสียหาย นี่เราเป็นผัว ของเธอแล้ว ช่างคลิ้งแคล้ว กลับมาผิด คงจะตก กันไม่ติด ปล่อยให้ชีวิต วุ่นวาย จะรักจริงๆไม่เพ้อเจอ จะขอรักเธอ จนตาย เธอเป็นของพี่ เธอจะเป็นของคนอื่นไปไม่ได้ ไงฉันก็จะรักเธอ กุหลาบ กุหลาบ